จากที่มีการแชร์บนโลกออนไลน์นะคะว่า อาหารอุ่นซ้ำเนี่ยเป็นอันตราย ไก่ไข่แล้วก็เห็ดนะคะซึ่งอาจารย์จัดว่าเป็นอาหารพวกโปรตีนนะคะตรงที่เขาแชร์กันเนี่ยเขาแชร์กันว่าการให้ความร้อนซ้ำๆเนี่ยจะทำให้โปรตีนหรือสารอาหารที่อยู่ข้างในนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงก็มีผลทำให้ท้องเสียอาจารย์คิดว่าการที่เรากินอาหารอุ่นซ้ำแล้วท้องเสียเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเก็บอย่างไม่ถูกวิธีอาจจะวางทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนานเกินไปจนกระทั่งจุลินทรีย์เนี่ยเจริญเติบโตนะคะแล้วก็สร้างสารต่างๆโดยเฉพาะสารพิษที่เป็นพวกโปรตีนนะคะที่เราทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็ทำให้เกิดอาการท้องเสียได้อาหารประเภทโปรตีนนะคะไม่ว่าจะเป็นไก่ไข่หรือเห็ดนะคะถ้าเราปรุงสุกแล้วนะคะแล้วก็เก็บอย่างถูกวิธีก็คือเก็บไว้ในที่เย็นในตู้เย็นนะคะแล้วนำมาอุ่นซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะอาหารก็จะมีความปลอดภัยนะคะต่อการบริโภคค่ะ จริงๆข้าวกับมันฝรั่งเนี่ยนะคะเป็นอาหารที่มักจะอยู่ตามพื้นดินนะคะก็คือมีการปนเปื้อนของพวกดินได้นะคะซึ่งในพวกดินเนี่ยก็จะมีจุลินทรีย์นะคะก็เรียกว่า Clostridium botulinum สามารถที่จะเจริญเติบโตก่อสารพิษได้นะคะนี้ถ้าเรารักษาความสะอาดโดยการล้างก่อนให้ความร้อนจนสุกเนี่ยนะคะก็จะทำให้ทำลายเชื้อจุลินทรีย์พวกนี้ได้โอกาสที่เชื้อจุลินทรีย์จะเจริญนะคะแล้วก็สร้างสารพิษนะคะที่จะมาเป็นอันตรายกับเราก็จะแทบจะไม่มีเลยนะคะ ก็ในกลุ่มของผักก็จะมีพวกผักขึ้นช่ายแล้วก็บีทรูทที่เขาแชร์กันว่าถ้าอุ่นซ้ำหลายๆครั้งนะคะจะมีพวกไนเตรตออกมาแล้วก็เป็นอันตรายกับร่างกายนะคะจริงๆแล้วอาจจะเป็นความจริงแค่ครึ่งเดียวผักพวกนี้นะคะก็มีไนเตรตอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าจะมีมากหรือน้อยนะคะตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะคะเช่นว่าชนิดของผักนะคะแหล่งที่ปลูกแหล่งของน้ำนะคะแหล่งของดินนะคะแล้วก็อายุของผักทีนี้เวลามันมีอยู่ในผักแล้วเนี่ยถ้าเราอุ่นหลายๆครั้งนะคะมันไม่ได้ทำให้มันเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นการอุ่นซ้ำหลายๆครั้งก็เป็นแค่เพียงทำให้ตัวผักมันนิ่มขึ้น ถ้ามีการทอดที่อุณหภูมิสูงๆนะคะเป็นเวลานานตัวน้ำมันเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอันนี้เป็นเรื่องจริงความร้อนสูงๆเนี่ยนะคะจะทำให้ตัวน้ำมันนั้นกลายเป็นสารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะแล้วก็เป็นสารก่อมะเร็งได้เพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อพวกอาหารทอดนะคะก็ให้สังเกตดูนะคะว่าน้ำมันที่ใช้ทอดนั้นมันดำมากหรือยังนะคะหรือมันมีฟองมากหรือว่ามันข้นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปัจจุบันก็แทบจะไม่มีใครที่จะปรุงอาหารทุกมื้อทุกมื้อแล้วนะคะเพราะว่ามันเสียเวลานะคะเราก็มีหลักในการจำสี่อย่างนะคะก็คือทำแยกเก็บอุ่นทำนี่ก็คือการปรุงให้สุกนะคะแยกนี่ก็คือแยกเป็นส่วนๆเป็นภาชนะไว้นะคะพอถึงเวลามื้อนั้นเนี่ยเราก็หยิบเอาเฉพาะกล่องนั้นนะคะมาอุ่นก็จะดีกว่านะคะแล้วก็เก็บเนี่ยก็คือการเก็บให้ถูกวิธีก็คือเก็บในที่เย็นนะคะเพื่อที่จะป้องกันการเจริญของจุลินทรีย์อุ่นนี่ก็คือก่อนที่จะนำมารับประทานนะคะเราก็อุ่นให้ร้อนก็จะทำให้อาหารนั้นมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ